การประเมินราคาที่ดินภายใต้ระบบประเมินราคาทรัพย์สิน เราจะแบ่งการทำงานออกเป็น สอง ระบบหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง ระบบแผนที่เพื่อการประเมินราคาที่ดินหรือระบบที่หนึ่งนะครับ กับ สอง ระบบกำหนดราคาประเมินที่ดินรายบล็อกเป็นรายแปลงหรือระบบที่สองนะครับ โดยการทำงานของทั้งสองระบบจะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็คือระบบที่หนึ่งจะเป็นระบบ ที่ใช้สำหรับสร้างฐานข้อมูลเพื่อการประเมินราคาที่ดินนะครับ หรือการปรับปรุงฐานข้อมูลต่างๆนะครับ การการทำระบบที่หนึ่งเนี่ยเราจะทำบน พี ซี ของจังหวัดนะครับ แต่ละจังหวัดเองนะครับ ผ่านโปรแกรม ArcPro นะครับสำหรับฐานข้อมูลในการประเมินราคาที่ดินเนี่ยจะประกอบไปด้วย สาม หมวดหลักๆ ด้วยกันนะครับ ก็คือ หนึ่ง หมวดของรูปแปลงที่ดิน นะครับ จะประกอบไปด้วยแปลงที่ดินประเภทโฉนดที่ดินและอื่นๆ ก็คือชั้นข้อมูล Parcel นะครับ และแปลงที่ดินประเภทนสสามกนะครับ หรือชั้นข้อมูล Parcel เอ็น เอส สาม เค นั่นเองนะครับ หมวดที่สองเนี่ยจะเป็นหมวดของหน่วยที่ดินนะครับ จะประกอบไปด้วยถนนนะครับ หรือชั้นข้อมูล Road นะครับ ขอบเขตหมู่บ้านจัดสรรนะครับ หรือชั้นข้อมูล Block Fix นะครับ และที่ดินไม่มีทางเข้าออกนะครับ หรือชั้นข้อมูล Block Price นะครับ สำหรับหมวดที่สามนะครับ จะเป็นหมวดของการคำนวณนะครับ โดยจะประกอบไปด้วยขอบเขตการใช้ประโยชน์ที่ดินร่วมกันนะครับ หรือชั้นข้อมูล Block Blue นะครับ และเส้นความสัมพันธ์ระหว่างแปลงที่ดินกับหน่วยที่ดินนะครับ หรือชั้นข้อมูลเส้น อาร์ อี แอล นั่นเองนะครับ สำหรับระบบกำหนดราคาประเมินที่ดินรายบล็อกเป็นรายแปลงหรือระบบที่สองนะครับ เราจะทำบนเว็บไซต์นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ด้วยระบบที่สองเนี่ยมาจะเป็นระบบทำหน้าที่ในการกำหนด นะครับกำหนดราคาประเมินที่ดินรายหน่วยที่ดิน นะครับ และคำนวณราคาประเมินที่ดินรายแปลงเป็นรายแปลงนะครับ รวมไปถึงการจัดทำบัญชีราคาประเมินที่ดินด้วยนะครับ ซึ่งการ ทำงานของระบบที่สองนะครับ เราจะมีการจัดทำตารางรายงานที่หนึ่งนะครับ หรือข้อมูลราคาตลาดที่ได้จากกรมที่ดินนะครับ ส่งไปยังระบบบริหารงานด้านสำรวจทรัพย์สินนะครับ หรือระบบ สำรวจของเรานะครับ เพื่อออกไปสำรวจพื้นที่นะครับ ภาคสนามนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราไปสำรวจภาคสนามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกลับมาจัดทำตารางรายงานที่สองนะครับ หรือตารางวิเคราะห์ราคาประเมินที่ดินเป็นรายหน่วยที่ดินนะครับ หลังจากที่เราทำตารางที่สองแล้วนะครับ เราก็จะมาจัดทำตารางรายงานที่สามนะครับ ก็คือตารางกำหนดราคาประเมินที่ดินรายหน่วยที่ดินนั่นเองนะครับ เมื่อทำตารางรายงานที่สามเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปกำหนดราคาประเมินที่ดินรายแปลงนะครับ ก็ เมื่อคำนวณราคาประเมินที่ดินรายแปลงเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาจัดทำบัญชีราคาประเมินที่ดินต่อไปนะครับ